กลุ่มวัฒนธรรมมาเลเซีย อินโดนีเซีย บรูไน ดารุสซาลาม สิงคโปร์ กลุ่มวัฒนธรรมมาเลเซียเป็นกลุ่มประเทศที่ประชาชนส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม แต่มีประชาชนส่วนหนึ่งนับถือศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ และฮินดู ในสัดส่วนที่แตกต่างกันไป ดังนั้น วัฒนธรรม ประเพณี และศิลปะการแสดงจะมีความคล้ายคลึงกัน ในขณะที่สิงคโปร์เป็นสังคมวัฒนธรรมที่ผสมผสานระหว่างจีน มาเล และอินเดีย ดังนั้นกลุ่มวัฒนธรรมจึงมีความหลากหลาย ตัวอย่างเช่น การใช้ภาษามาเลเป็นมาตรฐานอย่างเป็นทางการของภาษามลายูนั้น เป็นการตกลงร่วมกันระหว่างอินโดนีเซีย มาเลเซีย และบรูไนว่า ใช้บาฮาซาริเยาเป็นมาตรฐาน อันเป็นภาษาของหมู่เกาะริเยา ซึ่งถือว่าเป็นต้นกำเนิดของภาษามาลายูมาช้านาน การแต่งกาย ชุมชนที่นับถือศาสนาอิสลามจะแต่งกายคล้ายคลึงกัน เช่น กลุ่มคนภาคใต้ตอนล่าง ประชาชนชาวมาเลเซีย ชาวอินโดนีเซีย ด้านศิลปะการแสดง มีการแสดงหนังตะลุงเป็นศิลปะการเชิดหนังหรือหุ่น เป็นสิ่งที่แสดงถึงวัฒนธรรมร่วมของประเทศในภูมิภาคอาเซียน เช่น ไทย อินโดนีเซีย หนังตะลุงมีต้นกำเนิดมาจากเกาะชวา อินโดนีเซีย และแพร่หลายไปที่อื่นๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมทั้งประเทศไทย ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา หนังตะลุงได้รับความนิยมในราชสำนักชวา บาหลี รวมถึงชาวบ้านทั่วไป โดยส่วนใหญ่จะต่างกันที่ขนาด รูปร่าง และรูปแบบ แต่จะมีความเหมือนกันตรงที่ทำจากหนังวัว และใช้เครื่องดนตรีที่ทำจากทองเหลืองเล่นประกอบการเชิดหุ่นนั่นเอง ความหลากหลายทางเชื้อชาติของสิงคโปร์ ในขณะที่สิงคโปร์มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ อีกทั้งส่วนใหญ่ยังยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติดั้งเดิม ทำให้สิงคโปร์มีวัฒนธรรมหลากหลาย ทั้งทางด้านอาหาร การแต่งกาย ตลอดจนการเซ่นไหว้วิญญาณบรรพบุรุษ และความเชื่อในเรื่องเทพเจ้าที่แตกต่างกันไป ชาวสิงคโปร์เชื้อสายจีนส่วนมากบูชาเจ้าแม่กวนอิม เทพเจ้ากวนอูแห่งความยุติธรรม รวมถึงเทพเจ้าองค์อื่นๆ ขณะที่ชาวฮินดูบูชาเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ ชาวสิงคโปร์บางส่วนก็นับถือพุทธ ซึ่งจะมีกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา เช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา เป็นต้น